สวัสดีครับพี่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีครับพี่หน่อย
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ค่ะ พี่
ะ
ครับ
หน่อยค่ะ
ครับ ฝันแนวไหนครับพี่หน่อยเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันเมื่อคืนนี้แล้วสดๆร้อนๆเลย
สดๆร้อนๆเลย ครับผม
<laughs> ฝันว่าไปงานศพ
ไปงานศพ
จ้ะ
ครับผม
มาตานี่ก็เลยมีแม่เด็กคนอยู่บ้านนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเขียนเด็กให้
ครับ
เพิ่นว่ามันเที่ยวนี้ล่ะมึงสิถือเพิ่นว่า
เพิ่นว่าบ่ครับ
จ้ะแต่ว่าหนูก็ซื้อเด็กอันนำเด็กลาวอยู่
อืมครับผมอันนี้เลขไทยหรือเลขลาวล่ะครับนี่
เลขไทยนี่นะแต่ว่าผู้มักลาวเขาก็ซื้อลาว
เลขไทยวัน โอ้ครับแล้วแต่ผู้มักเนาะครับ
จ้ะ แล้วแต่ผู้มัก
ครับ
ส่วนมากสวนปลาเนี่ยเขาสิมักเด็กลาวนะหลาย
อืมครับผม
จ้ะ
เอาเลขไทย
บัดนี้เพิ่นก็เลยอันเขียนเด็กให้15เพิ่นว่า
15
จ้ะจังได๋มึงก็ถูกเด้อเพิ่นว่า15เพิ่นว่า
อืม 15ครับผม FC
จ้ะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะเขียนให้
ผู้หญิงค่ะ แม่เด็กใหญ่เพิ่นอยู่นี่นะอยู่ในบ้านนี่ล่ะ
แม่เลขผู้หญิงเนาะ อืมครับผม
จ้ะ
เอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ FC บ่รีรอบอกเลขทันทีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า เพิ่นมีทองเด้นี่ ครับขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อยเนาะพี่น้อย
พี่น้อย
เพิ่นมีทองแฝดครับ
ครับ
แม่ม่าน
ตานี่
ครับ
ก็เลยนอนไปอีกนอนไปอีกก็ฝันอีกบัดนี้ฝันว่าพญานาค
ครับผม ครับผม
อืม
พญานาคกันผัวกับเมียมาวันซะ
ครับ
บัดนี้อันเมียนั่นโตสี ขาวๆมาแล้วก็มาเกี่ยวโตข่อยนั่น
ครับ
มาเกี่ยวมาอันนี้
ครับ
วันนี้เกี่ยวไปเกี่ยวมาเพิ่นจังไดจังบอกว่า อัน อีหยังเนาะเพิ่นว่าอีหยังเลี้ยงให้มันใหญ่เด้อเพิ่นว่าลูกนี่เพิ่นว่า
อืมครับ
ข่อยสิมาอยู่นำเพิ่นว่า
โอ
โอ้
แต่ว่าข่อ้ยท้องนี่ข่อยไปขออยู่
ครับผม โอ้โอ้
ไปขอกับพญานาคอยู่
เรื่องจริงนี่ล่ะ
เรื่องจริงนี่ล่ะ
ครับผม
คันผู้หญิงก็จังสิได้ไปปลงไปหยังเพิ่นสินะเพิ่นก็เลยว่าเลี้ยงให้มันใหญ่เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
พญานาคกันผัวกับเมีย
ครับ
ผัวนั่น อ๋ออันนี้คือจังเพิ่นเขียนอันอีหยังคือจังสิแม่นรูปตัวมันเป็นตัวยันต์น่ะนะข้อยก็เบิ่งบ่คักว่าซั่นซะ
ครับผม
เพิ่นเขียนให้น่ะอันผัวนั่น
ครับ
พญานาคมาสองโตวบ่คะ
พญานาคอะ สองตัวมาเกี่ยวอ้อมคือผัวกับเมียนี่นะ
ครับ
ข้อยนี่ก็บ่ย้านเพราะว่าข้อย จำได้ว่าพญานาคคู่นั้นนั่นข้อยไปขอเพิ่นอยู่
โอ้ไปขอลูก
ไปขอลูกเรื่องจริงนี่แหละบัดตานี่เพิ่นท้องเริ่มใหญ่ขึ้นก็เริ่มมาผูกพันจังซี่นะ
ครับ
อันพญานาคตัวนั้นน่ะ
เพิ่นบอกเลขอยู่บ่ล่ะครับ
เพิ่นเขียนเป็นตัวยันต์น่ะคือจังหนังสือขอมสือหยังอะหนูก็อ่านเบิ่งบ่อันนี้นะ
ครับ
คือสิแม่นเป็นอันนี้นี่ล่ะเป็นสีเป็นอันนี้
อายุ
อายุจักปีล่ะครับมาเกี่ยวตัวเรา
36ปี
อายุ36ปีเนาะครับพี่น้อยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อายุ36ปีครับ
พ.ศ. ก็30
ครับผม
จ้ะ
พศนี่คือสิบ่เกี่ยวเนาะครับเพราะว่าอายุ36 แล้วมาเกี่ยวตัวของเรา
จ้ะ จ้ะมันมาเกี่ยวมาหอมอันตัวแม่น่ะว่าซั่นซะ
ครับผม อืม
ผัวนั่นก็มา แต่ว่าหนูก็ฝันเห็นประจำว่าซั่นซะตั้งแต่บนมาอั่นตั้งแต่ไปบนขอตั้งแต่ไปขอลูกมาอั่น
ครับ
ก็ฝันเห็นตลอดเลยอันพญานาคคู่ผัวเมียคู่นั้น
ครับ
มาหอมมาเลียบ่
มาหอมมาเดียนำปากนำอันนี้นำตนนำโต
ครับ สิเป็น29ก็ได้ครับพญานาคนี่น้ำเก้าครับ2ตัวก็29ครับ2992ก็ไปจั่งซั้นล่ะครับ
จ้ะ จ้ะ
แต่ที่สำคัญนี่แม่เลขที่ครับนี่มันต้องเน้นๆนี่เขียนให้
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเขียนให้
แม่เด็กไปนั่นงานศพอันนอนรับนอนไปนั่นก็ฝันที่แรกนั่นฝันว่าไปงานศพบัดตานี่เพิ่นก็เลยว่า
ครับ
มึงอยากซื้อเลขอยู่บ่อยากซื้ออยู่ข้อยว่า
ครับ
เอานี่มึงไปซื้อนี่มันสิถูกเด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เขียนให้ 15เพิ่นเขียนให้บัดนอนไปอีกก็ฝันเห็นพญานาคอีก
ครับ ชัดเจน พญานาคครับ
จ้า
ฝันดีเนาะ
ชัดเจนเนาะครับเนาะ
จ้า15เพิ่นว่า จั่งใดก็ออก 15 พุ่นน่ะจ้า
แดงจึ่งครึ่งเลยล่ะบ่ครับ แดงบ่ครับหรือบ่แดง
แดง
นั่นล่ะ
เพิ่นเขียนให้
คันถ้าสีแดงมันสิได้ทุ่มแน่เนาะครับ FC
<laughs>
<laughs> คันถ้าสีดำบ่อยากทุ่มนะครับ แต่มันก็บ่เกี่ยวครับแต่
สีแดงกับจ้า
แต่ว่ายันต์นั่นเห็นพอลางๆเป็นเลข4บ่คะ
จ้ายันต์นั่นคล้ายๆเด็กสี่เพราะว่า เพิ่นว่ามันเป็นเด็กขอมเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อันผัวทั้งผัวนั่นพญานาคนั่นแต่ว่าหากเว้าได้พญานาคเป็นเว้าได้
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
4ก็เอา42ที่ละใส่เนาะครับเพราะว่าพญานาค2ตัว
เพราะว่าเมียน่ะมาเกี่ยวนำตนนำโตมาหอมนำอันนี้นาน
ครับ
เมียน่ะ
อืม ครับ
ตั้งแต่หลังจากอันหนูวนมานั่น
นี่ล่ะ
ก็ฝันเห็นแต่พญานาคมาอยู่เรื่อยว่าซั่นซะ
ครับครับ ให้ FC แปลซอยกันครับ
จ้ะ <laughs> ฝันส่ำนี้ล่ะจ้ะ
492 ก็ได้ครับผม492ก็ได้เลข3ตัวเนาะคันถ้ามันจับใส่มันก็สิเป็นหลายตัวหลักๆนี่ก็คือ15มาแล้วเนาะครับเนาะ คันถ้ามากเลขตัวนี้ก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับพี่น้อย
จ้ะ
ครับผมมีหยังอีกครับ
เอามีส่ำนี้แหล้วฝันส่ำ
อุ๊ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับพี่น้อยขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่น้อย
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่น้อยค่
พี่หน่อยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แม่ม่านนี่จะฝันแม่นครับ
ะ
FC เนาะ
ครับ
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพี่น้อยครับ1515ว่าซั่นครับเจ้ามือเลขครับเอาเลขให้ครับเลข2ตัว15ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะคันถ้าตีความฝันครับ492 492ครับอายุ36ปีครับ FC หรือว่าอาจจะมาอายุก็ได้เพราะว่าพญานาคครับเกี่ยวโตเนาะครับ FC เนาะเกี่ยวคนมีทองครับอาจสิมีโชคใหญ่กับอายุก็ได้ครับหรือว่าเลข2ตัว15ก็ได้ FC มักตีก็คือ492 492ครับ งวดวันที่17มกราคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับพี่น้อยฝันแม่นครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลา FC ไปก่อนเนาะครับเจอกันคลิปหน้าครับ FC แต่ยันเพิ่งไปใส่ FC บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ